สวัสดีครับ กระผมนายบุญมี สำมณีข้าราชการบำนาญ และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอปราณบุรี กระผมได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. คนดีศรีจังหวัดประจำปี 2566 พ่อตัวอย่างแห่งชาติประจำปี 2564 ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2553 บุคคลดีเด่นประเภทบริการชุมชนของสโมสรโรตารี่ ปราณบุรีประจำปี 2551 และได้ปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการดังนี้ 1. ในเรื่องของความพอเพียง ผมปฏิบัติตนในเรื่องของรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ฟุ่มเฟือย ดูตามฐานานุรูปทางเศรษฐกิจของตนเองและครอบครัว และในเรื่องของการมีวินัย ผมได้ยึดถือปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคม กฎบทหมายบ้านเมือง และในเรื่องของศีลห้าเป็นประจำ ในเรื่องของสุจริต ผมได้ยึดถือหลักการครองตนครองคนครองงานเป็นเนืองนิด ในเรื่องของจิตอาสา ผมได้เป็นสมาชิกจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และในเรื่องของความกตัญญู ผมได้ปฏิบัติตน โดยเฉพาะ ระลึกอยู่เสมอว่าข้าวหนึ่งเม็ดน้ำหนึ่งหยดต้องทดแทน และในเรื่องของการเชิญชวนสมาชิกและบุคคลทั่วไปในสังคมมาทำความดี กิจกรรมที่หนึ่ง เราได้จัดกิจกรรม แต่งชุดไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ฟังธรรมเป็นประจำ ในเรื่องของการเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เป็นประจำ ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้นำสมาชิกไปร่วมออกกำลังกายในช่วงเช้าเป็นเวลาทุกวัน และงานอื่นๆของ สังคมหรือพื้นที่ก็ได้ไปร่วมกิจกรรมทางสังคมเป็นตลอดเวลานะครับ ขอบคุณมากครับ